อันนี้เส้นสารภี ไปยางเนิงนะครับด้านถนนนี้นะครับ ห่างจากบ้านเราอยู่ประมาณสามกิโลเมตรอยู่นะครับผม มันตีกระนำมาจากด้านข้างนู้นมาถนนนี่นะครับดูสิครับยาวไปเลยครับสารภีเส้นถนนต้นยางนะครับนี่แหละครับต้นยาง แต่หลังผมเนี่ยแห้งกลิก แห้งกลิกครับผมเนี่ยไม่เชื่อดูเลย ทางนี้แห้งหมดเลยนะครับแห้งครับ เออแต่ฝั่งเนี้ย โอ้โหไม่แห้งเลยครับน้ำเยอะมากครับผม และที่ท้ายสูง หรือตอนนี้อยู่ทรงๆก่อนนะ ลองดูดูต่อไปครับทุกคนอ่านี่คือสารปีนะครับสารปีเส้นยางเนิงไปนะครับผม เลยจากหนองพึ่งมาแล้วนะครับหนองพึ่งนะมันบินได้เลยอยู่สูงหน่อย แต่อนาคตยังไม่รู้นะครับต้องดูไปก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ โอ้ดูสิครับดูสิถนนขาดเลยน้องเอ้ยจะไป รถไฟไปไหนเนี่ยดูดิ ล้นเออหมดแล้วครับโอ้มเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหเลื่อนเอ้ยเอ้ยหน่อยไหม โอ้โหดูดิ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ต้องกลับไปแล้วโอ้โห สถานการณ์น้ำขาดเป็นช่วงๆนะครับถนนนะ น้ำเอ่อล้นเยอะแรงมากๆนะครับ ทุกแห่งหนทุกที่ทุกทางเลยครับผมเนี่ยดิ แรงขนาดไหนดูดิหมุนติ้วๆหน่อยไหม เห็นไหมห้ามผ่าน โอ้โหขยะหมุนเป็นน้ำไหนไหม แรงมากครับผมอีกฝั่งของถนนนะครับนี่เส้นรถไฟนะครับผม เห็นไหมครับโอ้โห ดูได้ยาวไปเลยเห็นไหมนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ไอ้นะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยครับ ระดับน้ำแรงมากสูงมากครับ เห็นใจคนสารปีนะทุกคน ทั่วจังหวัดทั่วประเทศน้ำท่วมอย่างนี้อันตรายจริงๆครับ ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนพี่น้องเดือดร้อนเยอะเส้นรถไฟนะครับกลายเป็นทะเลนะครับดูเลยครับดูเลยดูหกล้อเป็นตัวอย่างดูดิ ไปไม่ได้แรงมากเลยครับดูดิ อันนี้อีกสะพานหนึ่งนะครับ เส้นรถไฟครับจมบงจมบงอยู่เลยนะครับนี่จราจรรถไฟเนี่ยเห็นไหมนะ ดูแล้วทุกคนทะเลนะครับทะเลชัดๆยาวไปนู่นเลยนะครับผมเส้นรถไฟนะครับ ไปถึงเขาอีกวิละไปอะไรต่ออะไรนู่นเลยนะครับไปไม่ได้เลยครับดูสูงมากครับผม ดูอีกฝั่งของสะพานนะครับผม ดูสถานการณ์นะครับโอ้โหดูนี่ครับ นะฮะสถานการณ์ ไม่ต่างกันเลยดูดิครับระดับน้ำโอ้โหแล้วก็ดูดิ กลายเป็นทะเลเพลิงนะทะเลน้ำ โอ้โหยาวไปเลยครับ เห็นไหมครับ เดือดร้อนกันไปเรื่อยเลยนะครับหมดทุกคนเลยนะครับ นี่แหละครับ บ้านเราตรงต้นไม้นู่นนะครับเห็นไหมครับแต่นี่คอสะพานตรงนี้นะครับ น้ำไหลแรงมากเลยครับดูสิครับ โอ้โหรถตายอุโมงค์สะพานรถไม่ได้แล้วนะครับผมสถานการณ์ หนักหนาสาหัสสากันเลยนะครับดูสิครับโอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดู จิ้วดิวลบทางก่อนนะครับแม่ ดูดิครับน้ำไหลแรง แรงเกินจะบรรยายแล้วครับผม บรรยายไม่ไหวครับแรงมาก รถลาหลายคันที่ถูกเสียคำขนาน ดูดิครับเห็นไหมครับทุกคน โอ้โหแรงมากครับแรงมาก เดือดร้อนกันหมดเลยนะครับผม